สวัสดีครับพบกับเพจซ่อมมูตัวนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้สูตรของ Excel นะครับ เป็นสูตรชื่อว่า if นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ คือ if นี่เลย ก็ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็จะให้มันอ่านตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ตอนนี้ก็จะมี ห้า หก ยี่สิบสี่ แล้วก็ สาม นะครับ เราจะให้ใส่เงื่อนไขว่าถ้าตัวเลขที่เราจะให้สูตรมันอ่านเนี่ยว่าถ้ามันมากกว่า ห้า นะครับ เราจะให้ใส่เป็นโอเคแต่ถ้าน้อยกว่า ห้า เราจะให้เป็น เอ็น จี หรือว่ามันจะมีการใช้เกี่ยวกับถ้าเป็นคอนบุรีให้เป็นโคราช หรือถ้าเป็นเมืองให้เป็นอุดรอะไรเงี้ย เกี่ยวกับตัวหนังสือก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการใช้เกี่ยวกับตัวเลขก่อนนะครับ ก็ที่บอกไปนะครับเป็นสูตร if นะครับ เท่ากับ if วงเล็บตรงนี้ ถ้ามาก มากกว่า ห้า ให้เป็นโอเคถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ใส่ฟันหนูทุกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ใส่คอมมานะครับ ให้เป็น เอ็น จี แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ทำการ enter อ่านี่นะครับ ก็ตามสูตรนะครับ บอกว่าถ้า จี สอง ก็คือตรงนี้นะครับ มากกว่า ห้า ให้เป็นโอเค ถ้าไม่ใช่ให้เป็น เอ็น จี คราวนี้เราจะลองทำการลากนะครับ ก็คำสั่งก็จะเห็นได้ทันทีว่า หก ก็คือมากกว่า ห้า มันก็จะเป็นโอเคทันที แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เอาไว้เกี่ยวกับการใช้ค่าตัวเลขหรือว่าเราอยากใส่เงื่อนไขให้มันเป็นอะไรก็ได้นะครับ นอกเหนือจากเป็น โอ เค เอ็น จี อาจจะใส่เป็นชื่อคนก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้ามากกว่า ห้า ให้เป็นยุทธเราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นสูตร if หรือว่ามันจะมีอีกลักษณะหนึ่งคือเป็น if ซ้อน if นะครับ คือถ้าเราอยากให้ใส่เงื่อนไขให้มันมากกว่านั้นนะครับ ก็เขาเรียกว่าตอนนี้เดี๋ยวลองลบไปก่อนนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างต่อกับ if ที่นี่มากกว่า ห้า มากกว่า ห้า ให้เป็นโอเค ต่อไปจะใช้คำสั่งหรือนะครับ เราก็จะเอา if มาอีกทีหนึ่ง if มาอีกหนึ่งครั้งครับ Ctrl C แล้วก็ใส่คอมมาแล้วก็วางนะครับ ห้านี้มากกว่า ห้า ให้เป็นโอเค หรือว่าตรงนี้เท่ากับ ห้า ให้เป็น หยุด หลังจากนั้นถ้าเราจะจบถ้าว่าไม่ใช่สองเงื่อนไขนี้ ก็จะให้มันเป็นอะไร เราก็ใส่ได้เลย เราอยากให้มันเป็นอ่าเป็นเอ M M M เราใส่วันหนูเราก็ใส่วงเล็บปิด เนี่ยครับ ก็เงื่อนไขอย่างที่บอกคือ ถ้ามากกว่า ห้า ให้เป็นโอเค หรือถ้า จี สอง เท่ากับ ห้า ให้เป็นยุทธก็ถ้าแล้วถ้าไม่ใช่ให้เป็น เอ็ม เอ นะครับ ก็เราจะลองดึงลงมาปุ๊บอ่าตามเงื่อนไขเลย อันนี้มากกว่า ห้า แสดงว่ามันเท่ากับมันจะมันจะต้องเป็นโอเค เพราะว่าไม่ใช่ ห้า กับอีกแบบนึงคือถ้าไม่ใช่มากกว่า ห้า หรือไม่ใช่เท่ากับ ห้า จะให้เป็น M M M ก็เนี่ยครับ ก็จะขึ้นสูตรเงื่อนไขนี้มาได้ อันนี้ก็ฝากเอาไว้เอาไว้ใส่เกี่ยวกับข้อมูลที่เราทำเพื่ออยากให้รู้ว่าค่าเราอยากรู้ว่ากลุ่มตัวเลขบางครั้งข้อมูลเรามันมันหลายเซลล์นะครับ เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันโอเค ตรงไหนมัน เอ็น จี ดีกว่าเราจะต้องมาทำการอ่าฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์มันไหนวะตรงไหนเนี่ยทำตัวกรองขึ้นมาแล้วก็จะเลือกเฉพาะน้อยกว่าห้าเนี่ยติ๊กเฉพาะห้านี้แล้วเราก็มานับเอามันก็จะเสียเวลา อย่างนี้เราก็อาจจะทำให้มันเห็นว่าบ่งบอกให้มันเป็น OK/NG ได้ ก็ฝากไปลองใช้กันนะครับ ก็อันนี้เป็นสูตร if มันจะมี if ซ้อน if ซ้อน if อีกนะครับ อันนี้ก็เอาลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ อาจจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับ อยู่ที่เราจะประยุกต์เอา พอลองใช้แบบแบบเบสิกก่อน แล้วก็เราอาจจะประยุกต์มันไปได้ต่อนะครับ ก็ฝากอลองทดสอบดูนะครับ ฝากติดตามด้วย